เพลง ในความคิดถึง เพิ่งรู้พ่อแม่นั้นเหนื่อยแค่ไหน เมื่อยามต้องไป ทำงาน ไกลถิ่น ห่างไกลลูกเมีย คลอเคลียเสียงเคยได้ยิน พ่อจ๋าแม่จ๋ายุพิน เรายังไม่สิ้น กำลังใจ รู้อยู่ ว่ามีใครคอยอยู่ที่บ้าน จะสู้กับงาน ละวางเมื่อวานเอาไว้ ปัญหาที่เจอ จะไม่เผลอนำมาทุกข์ใจ ค่อยคุยค่อยแก้กันไป จะไม่ทำใจให้ทุกข์กับมัน ค่าบ้าน ค่ารถก็จะอุตส่าห์ ค่าอยู่ค่ายา เจ็บป่วยรักษาไม่หวั่น ค่าหนุ่มลูกน้อย ค่อยๆทยอยแล้วกัน ส่วนค่าเทอมเจ้าคนโตนั้น ค่อยรอวันที่กลับมาเยือน เพิ่งรู้พ่อแม่รักเราแค่ไหน เมื่อตอนที่ใจ ของเรารักใครที่สุด เป็นโชคชะตา หรือธรรมดามนุษย์ เมื่อการเดินทางสิ้นสุด จะขอหยุด ที่บ้านเรา รู้อยู่ ว่ามีใครคอยอยู่ที่บ้าน จะสู้กับงาน ละวางเมื่อวานเอาไว้ ปัญหาที่เจอ จะไม่เพลอนำมาทุกข์ใจ ค่อยคุยค่อยแก้กันไป จะไม่ทำใจให้ทุกข์ กับมัน ค่าบ้าน ค่ารถก็จะอุตส่าห์ ค่าอยู่ค่ายา เจ็บป่วยรักษาไม่หวั่น ค่าหนุ่มลูกน้อย ค่อยๆทยอยแล้วกัน ส่วนค่าเทอมเจ้าคนโตนั้น ค่อยรอวันที่กลับมาเยือน